Everything's unfolding as it should. And I would be more grateful if I could.
สวัสดีค่ะ TK Tarot นะคะ
But the world is an image in my mind.
ค่ะ วัน นี้ เรา พรุ่งนี้ก็เป็นเดือนกุมภาแล้วนะคะ
And I can't complain about what I find.
เดือนแห่งความรัก เดือนแห่งการที่จะต้องมีคนเดินกุมมือ แต่
Maybe I wanna be taller.
สำหรับบางคนที่ยัง
Maybe I wanna be richer.
เป็น สาวโสดหนุ่มโสด
But I guess when all is said and done, I'm pretty happy with this picture.
ที่ ยังสวยสตรองกัน อยู่นะคะ เรามารุ้นกันนะคะ ว่าวาเลนไทน์นี้จะมีใครเข้ามา
'Cause everything's unfolding as it should.
ทำให้แบบกระชุ่มกระชวยหัวใจหรือว่า จะมีใครมากุมมือมีใครมาทำเซอร์ไพรส์ให้ดอกไม้
And I would be more grateful if I
บลา บา นะคะ ลองมาเลือกกันดูนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะยังไม่มีคู่นะ เรามาเลือกกันดูว่าความรักในช่วงวันวาเลนไทน์จะมีใครเข้ามาไหมจะได้แบบไปออกเดทกับใครไหมหรือว่าไอ้ที่เล็งไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าจะเข้าไปเอาดอกไม้ให้เอาช็อกโกแลตให้จะเป็นยังไงลองมาดูว่าเราจะได้ทำแบบนั้นไหมนะคะ กองแรก นางฟ้าสีเขียว กองที่สอง นางฟ้าสีแดง แล้วก็กองที่สามนะคะ นางฟ้าสีน้ำเงินลองทำสมาธิแล้วก็ลองเลือกกันดูนะคะกองที่หนึ่งกองที่สองแล้วก็กองที่สามเดี๋ยวเรามาเริ่มที่กองที่หนึ่งกันก่อน มาค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะนางฟ้าสีเขียว ก็ต้องบอกว่า ตัวคุณเองก็ คือ no สน no care ค่ะ เอาจริงๆนะถึงคุณจะเป็นคนโสดมีความสุขอยู่กับตัวเองก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรชอบการท่องเที่ยวชอบการเดินทางชอบการผจญภัยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเนี่ยถามว่าโสดสนิทไหมก็อาจจะไม่ใช่ถึงขนาดนั้นนะเพราะว่ามันมี Six of Pentacles นะคะแล้วก็มี Nine of Pentacles นะคะก็คือต้องบอกว่า คืออาจจะมีคนนะคะมามอบความรักให้ก็ได้หรืออาจจะหมายถึงว่าตัวคุณเองอ่ะ ก็มีที่แบบ เหมือน ปันใจเอาง่ายว่ามีใจให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ความรู้สึกนั้นนะคะคือการให้กับการรับมันอาจจะไม่เท่ากันมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบ อาจจะยังแบบไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบว่าก็ ถ้ามันยังไม่ใช่อย่างที่เราต้องการหรือแบบยังไม่มากพอเท่าที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็มีความสุขอยู่กับตัวเองเราก็แบบทำมานู่นทำมานี่ทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คือ แค่รู้สึกว่าแบบ มันอาจจะยังไม่ใช่ก็ได้ แล้วก็คนที่เข้ามาอย่างเงี้ยอาจจะมีแบบในวันวาเลนไทน์เนี้ยอาจจะมีคนนะคะ เอาดอกไม้มาให้คุณก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นดอกกุหลาบก็ได้นะ เพราะในนี้เป็นดอกทานตะวันแต่จริงๆอาจจะเป็นดอกกุหลาบก็ได้ คิดว่าน่าจะมี คนเอาดอกกุหลาบมาให้อ่ะสำหรับคนกองนี้นะ แต่อาจจะแบบว่าตัวคุณเองอ่ะอย่างที่บอกว่าก็ไม่ได้สนใจไม่ได้คาดหวังกับคนคนนี้เพราะว่าตัวคุณมีอะไรหลายอย่างที่จะต้องทำในเวลาเดียวกัน แล้วก็ตัวคุณเองรู้สึกว่าอยากเป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับก็ได้แล้วก็แบบ คือยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมจะเปิดรับอะแล้วมาดูกันนะคะว่านางฟ้าว่ายังไงบ้าง Pay attention to the red flag ก็อาจจะหมายถึงว่าแบบ คือตัวคุณอย่างที่บอกว่าก็มีความเอ๊ะในใจกับคนนี้ก็ได้ก็คือมันยังแบบ มันอาจจะยังไม่ใช่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแม้ว่า ตัวเราเองอะค่ะอาจจะมีแรงดึงดูด หรือว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณดึงดูดกับคนคนนี้แล้วก็คนคนนี้อาจจะแบบ ค่อนข้างแบบ เอาง่ายว่า เราค่อนข้างไปดึงดูดเขาก็ได้หรือว่าเขาค่อนข้างดึงดูดเราก็ได้หรืออาจจะมันเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่า มันมีแรงดึงดูดเข้าหากันนะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ว่าคุณก็แอบกลัวแอบกังวลอยู่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเอาจริงๆคิดว่าน่าจะตั้งสเปคไว้สูงอะเพราะว่า9เหรียญมาขนาดเนี้ยก็ค่อนข้างมีพร้อมอะ คือรออีกแค่เหรียญเดียวก็เป็นครอบครัวหรืออาจจะหมายถึงว่าดูในเรื่องของฐานะเป็นหลักก็ได้ เอาจริงๆคือ you deserve love ก็คือแบบ คุณน่ารักอะคุณ รู้สึกว่าตัวเองแบบ มีค่าคู่ควรที่จะรักอะมีค่ามากพออะไรอย่างเงี้ย คนที่เข้ามาอาจจะแบบเอ้ยยังไม่ใช่หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเพราะว่าเห็นไหมคะภาพเด็กมันแบบอารมณ์แบบยังกอดอกอะคืออาจจะยังไม่เปิดใจเรามาลองดูกันว่านางเงือก จะ แนะนำยังไงนะคะสำหรับคนโสดในกองนี้ determination นะคะก็ คือเอาง่ายว่าอย่าไปกลัวที่แบบ มัน เหมือนแบบมันอาจจะแบบสเปคมันอาจจะสูงไปอะไรเงี้ยก็คืออย่าไปกลัวมันก็ลดลงมาได้หรืออย่าไปกลัวว่าเฮ้ยเราไม่จำเป็นต้องมีสเปคที่มันสูงตลอดไปอย่าไปกลัวการที่จะแบบลดสเปคลงมาหรือแบบบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็สมมุติมันมี1 ถึง 10ข้ออย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ครบทั้ง10ข้ออย่างเงี้ยก็อาจจะแบบ ยอมลดลงมาหน่อยก็ดีมันอาจจะทำให้คุณแบบ ได้แบบสมหวังในความรักทั้งที่จริงๆคุณก็แอบมีใจให้เขาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็มีแรงดึงดูดกันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่แบบ อาจจะอย่างที่บอกว่ามันอาจจะยังแบบ ไม่ครบทั้ง10ตามที่คุณต้องการอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเปิดใจดูนะคะสำหรับคนกองที่1โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูคนกองที่2แล้วก็กองที่3กันต่อนะคะ มาค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ หรือว่านางฟ้าสีแดงเนาะ ต้องบอกว่ายังไง คือตัวคุณเองเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างแบบ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะแต่ในที่นี้ขออนุญาตแทนเป็นผู้หญิงก่อน คือเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะแบบดุก็ได้นะเหมือนแบบ คือตั้งกำแพงมีกำแพงอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบมีความคิดเป็นเอกเทศค่อนข้างที่จะพูดจาตรงๆพูดจาผงผางก็ได้มุทะลุดุดันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบตั้งใจแน่วแน่คือถ้าความรักก็คือแบบ ค่อนข้างมั่นคงในความรักนะไม่ได้เป็นคนพวกที่แบบว่าเฮ้ยเจ้าชู้หลายใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ ถ้าจะมีความรักก็แอบแบบคิดเยอะคิดมากนิดนึงเพราะมันแบบเป็น The Justice ขึ้นก็คือแบบเหมือนชั่งใจแล้วชั่งใจอีกเห็นตรงคันนี้ว่าข้างเนี้ยเป็นหัวใจ แต่อีกข้างหนึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานหรือความอิสระอะไรเงี้ยก็ได้คือแบบเหมือนกับว่าก็ยังมีอะไรที่แบบ มันต้องคิดไตร่ตรองอยู่อะมันอาจจะยังแบบเฮ้ย มีอะไรต้องทำอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรืออาจจะหมายถึงว่าคนคนนี้เป็นคนที่ อยู่ไกลกับคุณก็ได้หรือมันยังไม่เจออะ เพราะว่ามันเป็นแบบ the universe คือถ้าไม่ เกี่ยวว่ามันห่างกันด้วยระยะทางอะค่ะก็อาจจะหมายถึงว่าแบบ ก็ ปล่อยให้เป็นตามชะตาฟ้าลิขิตอะไรอย่างเงี้ยสักวันก็คงจะเจออะไรเงี้ยหรืออาจจะหมายถึงว่าอาจจะมีการได้เจอหรือเซอร์ไพรส์หลังจากนี้ก็ได้นะคะ1-3 เดือนหลังจากนี้ก็ได้เพราะมันแบบ คิดว่ามันน่าจะแบบ จักรวาลกำลังจะส่งใครเข้ามาเพราะว่าแม้ว่าในช่วงวันวาเลนไทน์นี้หรือว่าแม้ตอนนี้อะค่ะตัวคุณเองก็มีความสุขอยู่กับตัวคุณเองคือ เป็นคนที่ค่อนข้างโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงด้วย แต่ ต้องบอกว่าก็เข้าใจและทำใจยอมรับกับ ปัญหาของตัวเองหรือว่าสถานการณ์ของตัวเองก็ได้ก็คือแบบว่ามันก็อยู่ได้อะไม่ได้แบบว่าทุกข์ร้อนหรือเดือดร้อนอะไรอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ยังมีอย่างอื่นที่จะต้องทำหรือว่าต้องทำประโยชน์อะไรเงี้ยอีกมากมายหรืออาจจะหมายถึงว่าแบบ เรามีภาระหน้าที่ของเราไหนจะแบบครอบครัวพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยหรือการงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ ไม่ได้แบบว่า ให้น้ำหนักในเรื่องของความรัก มากก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะแบบ ยัง ก็คือยังไม่ เหมือนเข้าใจและยอมรับอะแล้วก็แบบอาจจะรอได้ก็ได้เนี่ยรอจากทาง จักรวาลส่งมาให้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เรามาดูกันว่านางฟ้าแนะนำยังไงบ้าง เขาบอกว่า love yourself first ก็อย่างที่บอกอะว่าคุณเองเป็นคนที่ เหมือนเนี่ยอยู่กับตัวเองอะก็มีความสุขแหละอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบทำอะไรให้ตัวเองมีความสุขอะ คือไม่ได้เห็นแก่ตัวนะคะแต่เป็นการที่แบบรักตัวเองก่อน เพราะว่าเข้าใจว่าตอนนี้มันยังไม่ใช่สถานการณ์นี้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แล้วก็ นางฟ้าก็บอกอีกว่า unrequited love ก็คือแบบ เหมือน มันยังไม่พอก็ได้หรือว่าคนที่เข้ามาหรือคนที่คุณเจออะคุณรู้สึกว่าแบบ ไม่อะเขายังไม่ได้แสดงความรักที่มันมากพอฉันยังไม่รู้สึกถึงแบบนี่รักฉันแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย ยังรู้สึกแบบว่ามันต้องมีอะไรที่มันมากกว่านี้ ที่มันจะสามารถที่จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ก็ยังไม่พอใจอะยังไม่คิดว่า คนที่จะเข้ามาเจอหรือว่าถ้าสมมุติว่ามีใครที่คุยตอนนี้ก็แบบเหมือนชั่งใจอยู่อะประมาณว่าแบบ น่าจะยังไม่ใช่อ่ะฉันคิดว่าน่าจะหาได้ดีกว่านี้หรือว่า หาได้ที่โอเคกว่านี้อะไรประมาณเนี้ยก็ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วคือคุณค่อนข้างซีเรียสในความสัมพันธ์อยากจะมีความสัมพันธ์ที่แบบเอ้ยมันสามารถพัฒนากันไปได้จนถึงขั้นแบบแต่งงานไม่ใช่อยากได้แค่แบบ สนุกไปวันๆหรือแบบ ก็ลองคุยคุยคบๆอะไรอย่างเงี้ยคือคิดว่าน่าจะไม่ใช่สำหรับคนกองนี้นะคะลองมาดูว่า นางเงือกแนะนำอะไร โอเค เข้าใจแหละก็คือเอาจริงๆก็เขาก็บอกว่าdive ก็คือแบบประมาณว่า คือ โดยปกตินะคะไข่มุกอะในทะเลอะเวลาเราจะเจอหรือว่าจะไปเก็บมันเนี่ยเราก็ต้องแบบดำน้ำลงไปแบบลึกๆเลยถูกปะมันก็ไม่สามารถที่จะเห็นได้บนแบบชายหาดก็เหมือนกัน ในเรื่องของความรักอันเนี้ยมันอาจจะเป็นหนึ่งในเรื่องของระยะทางก็ได้ ที่แบบ ใกล้ๆเนี่ยอาจจะยังไม่มีหมายถึงว่าในระยะใกล้ๆหรือไอ้ที่เห็นกันใกล้ๆอาจจะยังไม่ใช่คุณกำลังอาจจะแบบต้องไปตามหาอะไรที่มันใช่สำหรับคุณอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะแบบมองให้ลึกถึงข้างในดูให้ลึกถึงข้างในเอาง่ายๆว่าไม่ได้ดูแค่ ภายนอกไม่ได้ดูแค่แบบรูปร่างหน้าตาอะไรเงี้ยแต่ว่ามองลึกเข้าไปข้างในว่าแบบเฮ้ยมันใช่หรือเปล่ามันได้หรือเปล่าการกระทำเขามันได้ไหมจิตใจเขามันได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรืออาจจะแบบว่า อดทนรอได้อ่ะ เข้าใจอดทนรอได้ เพื่อที่จะแบบได้เจอไข่มุกจริงๆอะไรเงี้ยก็อาจจะรอจากจักรวาลส่งมาให้ก็ได้ โอเคค่ะก็จบแล้วสำหรับกองที่2ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มาค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะหรือว่านางฟ้าสีน้ำเงิน แบบนี้โอเค ต้องบอกว่าคนกลุ่มนี้ น่าจะเพิ่งเริ่มต้นงานใหม่ก็ได้หรือ เพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์ก็ได้หรืออาจจะหมายถึงว่าแบบ มีอะไรให้ต้องทำอ่ะอาจจะไม่ได้แบบเริ่มต้นความสัมพันธ์ก็ได้นะแต่อาจจะแบบเพิ่งทำโปรเจกต์ใหม่เพิ่งคิดอะไรใหม่มันเป็นอะไรที่แบบ เหมือนเพิ่งเริ่มต้นอ่ะแล้วก็ในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนอาจจะไม่ได้คาดหวังอ่ะปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตเพราะว่า ตัวคุณเองมีอะไรอย่างอื่นที่จะต้องทำ อยากทำอะไรที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันท้าทายมากกว่านี้มัน แบบหมายถึงเรื่องของการงานหรืออะไรเงี้ยอยากให้แบบมันประสบความสำเร็จก่อนหรืออาจจะหมายถึงว่าเฮ้ยฉันอยากออกไปท่องเที่ยวก่อนอยากไปเปิดโลกกว้างท่องโลกกว้างก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือกองเนี้ยต้องบอกเลยว่าเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองอ่ะ แบบฉันสวยมากอะไรเงี้ยหรืออาจจะหมายถึงว่าเป็นผู้ชายที่แบบ ค่อนข้างที่จะแบบเหมือน คือมีพร้อมก็ได้แล้วก็แบบชอบคนที่รูปร่างหน้าตาต้องแบบเฮ้ยสวยอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะหมายถึงว่าตัวคุณเองอะค่ะก็คือแบบ มีอย่างที่บอกไงว่ามีพร้อมก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเหมือนอาจจะเลือกเยอะอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงหรืออาจจะแบบเรื่องความรักอาจจะไม่ใช่เป็น priority แรกอะไรประมาณนั้น แต่ว่าตัวคุณเองอะค่ะก็ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยปิดใจนะใครเข้ามาก็พร้อมที่จะคุยพร้อมที่จะเริ่มต้นได้อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ รู้สึกว่าสำหรับคนกองนี้คิดว่าน่าจะมีคนคุยอยู่นะไม่น่าจะแบบ โสดสนิทอะไรอย่างเงี้ยอาจจะคุยในแนวเพื่อนก็ได้ เพราะว่ามันขึ้นแบบ separation อาจจะหมายถึงว่าแบบในช่วงเนี้ยอาจจะต้องไกลกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าต่างคนต่างต้องทำงานก็ได้เพราะมันขึ้น finance and career หรืออาจจะหมายถึงว่าณตอนนี้ก็คือแบบยังไม่ได้เจอกันก็ได้หรืออาจจะแบบอย่างที่บอกไม่ได้คิดเรื่องความรัก สนใจแต่เรื่องของการเงินการงานก่อนตอนนี้ก็คือแบบขอเรื่องการเงินการงานเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ย คือมีเงินพร้อมจะท่องเที่ยวมีเงินพร้อมจะแบบ ทำตัวให้สวยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็คือแบบแต่ก็ไม่ได้ปิดใจนะสำหรับคนกองเนี้ยใครเข้ามาก็พร้อมที่จะคุยแต่ก็แบบ ขอแบบเฮ้ยขอเลือกหน่อยขอดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เรามาดูกันว่านางเงือกแนะนำอะไร Dream ก็คืออาจจะหมายถึงว่าแบบ อย่างที่บอกว่าคนกองนี้ค่ะอาจจะแบบไปตามหาฝันทำตามฝันก่อน บางคนอาจจะแบบเฮ้ยอยากไปทำอะไรอยากไปเที่ยวรอบโลกอยากไป ใช้ชีวิตแบบ ผจญภัยในโลกกว้างอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบบางคนอาจจะอยากแบบว่าเฮ้ยฉันต้องแบบไปเป็นเทพีก่อนไปประกวดนางงนางงามอะไรนู่นนี่กันหรืออาจจะแบบอยากทำอะไรให้มันพร้อมอยากทำอะไรให้มันประสบความสำเร็จก่อนแล้วก็ค่อยแบบ มาคิดในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรื่องของความรักหรือว่าการมีครอบครัวถามว่าคิดไหมคิดแต่ว่าอาจจะวางแผนไว้ว่าทุกอย่างแบบ มันต้องเริ่มหลังจากที่เรื่องของ การงานแบบมีงานพร้อมมีเงินพร้อมทุกอย่างพร้อมอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบเหมือนค่อยเริ่มก็ได้ ก็ จบแล้วค่ะสำหรับทั้ง3กอง ก็วาเลนไทน์นี้เนาะไม่ว่าจะโสดหรือไม่โสดแล้วก็ โสดแบบมีความสุขก็ได้คือ ไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อดอกไม้ให้ค่ะซื้อดอกไม้ให้ตัวเองขอบคุณตัวเองรักตัวเองให้มากๆรักตัวเองให้เยอะๆแล้วก็ถ้าใครที่มีคนคุยอยู่ก็ลองส่งข้อความไปหรือแม้กระทั่งจะโทรไป Happy Valentine เขาก็ได้ค่ะอย่าไปอายอย่าไปกลัว ถ้ารักใครชอบใครก็แสดงให้เขารู้เลยโอเคค่ะขอให้ทุกคนโชคดีในวันวาเลนไทน์นะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ